ถือว่าปิดฉากไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่สำหรับมหกรรมกีฬาอาเซียนครั้งที่ 33 ซึ่งไทยของเราเป็นเจ้าภาพ เมื่อค่ำวานนี้ก็มีพิธีปิดสุดอลังการนะคะ จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
ครับ
พิธีปิดนั้นจัดขึ้นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานท่ามกลางบรรยากาศแห่งความประทับใจ ในพิธีปิดเนี่ยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี
ครับ
เราเริ่มต้นด้วยการเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสานะคะ
อืม
หลังจากนั้นก็มีการแสดงชุด The Sound of Whistle แปลว่าเสียงสะท้อนจากการแข่งขัน นี่ค่ะ การแสดงยิ่งใหญ่มากถ่ายทอดเรื่องราว ความพยายามน้ำตา แล้วก็ชัยชนะของนักกีฬาตลอดการแข่งขัน มีทั้งต้าอูนะคะ
อืม
แล้วก็มี
คุณกระแตอาสยาม
คุณกระแตอาสยามเนี่ยค่ะขึ้นไปโชว์บนเวทีสุดอลังการ หลังจบการแสดงเนี่ยก็ถึงคิวของขบวนพาเหรดนักกีฬา 54 ชนิดกีฬา มีวีดิทัศน์ประมวลภาพความทรงจำจากการแข่งขัน ก่อนจะเข้าสู่พิธีดับคบเพลิง ถือเป็นการปิดฉากมหกรรมกีฬาอาเซียนครั้งที่ 33 นี่ค่ะ สุดท้ายดับคบเพลิงเป็นที่เรียบร้อย ไฮไลท์สำคัญต่อไปก็คือการส่งมอบธงสมาพันธ์กีฬาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้กับประเทศเจ้าภาพต่อไปนั่นคือมาเลเซีย
ครับ
รับธงต่อไปแล้วนะคะ เป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาอาเซียนครั้งที่ 34 ในปี 2570 แล้วก็ต่อด้วยการแสดงปิดท้ายของประเทศไทยในชุด The Sound of Champions บทเพลงแห่งผู้ชนะนะคะ มีสีสันจากศิลปิน เช่นกันนะคะ คุณต้าอู่พิทยา แล้วก็คุณกระแตอาสยาม รวมไปถึงการจุดพลุตระการตาเป็นการส่งท้ายค่ะ
โอ้โหเป็นการปิดฉากมหกรรมกีฬาอาเซียนที่ยิ่งใหญ่ตระการตามากๆนะฮะแล้วก็คุณผู้ชมปีนี้นะครับไทยของเราเนี่ยเป็นเจ้าเหรียญทอง
ใช่ค่ะ